เคาะแล้ว ยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน เพื่อสร้างการรับรู้ให้เป็นวัฒนธรรมความปลอดภัยนะครับ ล่าสุดนะครับ วันนี้เนี่ยเขากำหนดรัฐบาลได้กำหนดนะครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเขาได้มีมติเห็นชอบให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน ตามที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเสนอ ทั้งนี้เนี่ยการกำหนดวันดังกล่าว ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือน และก็สร้างความตระหนักในความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน ทุกเพศ ทุกวัย ตลอดจนส่งเสริมและก็สร้างการรับรู้ให้เกิดเป็นวัฒนธรรมความปลอดภัย มีระเบียบปฏิบัติที่เคร่งครัด โดยมุ่งหวังที่จะช่วยหยุดการบาดเจ็บหรือความสูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนน รวมทั้งช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์รถชนคนข้ามถนนบนทางม้าลายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนนะครับ